แต่ทั้งหมดนี้พอฟังคุณพิชัยนะที่ดีคนส่วนน้อยนะ ผมหันมาศรัทธาดร.โสพลมากขึ้น <laughs> ผมพอเข้าใจแล้วทั้งหมดนี้ทำไมถึงแทงสวนมาโดยตลอดเพราะว่าดร.โสพลก็เป็นคนส่วนน้อยเหมือนกัน ปิดท้ายกับพวกเรานิดนึงฮะ ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มาให้สินให้พรพวกเราฮะเชิญฮะ
ครับผมอันนี้เลยเวลามาตั้ง25 นาทีแล้ว
ถูกต้องเลยเละแล้วฮะตอนนี้ฮะ
ความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดี
วาย งั้นก็ต้องจบแล้วล่ะ
งั้นเดี๋ยวผมต้องรีบพูดหน่อยนะครับ
ได้เลย
ถ้าเกิดพูดไม่รู้เรื่องก็ต้องขออภัยด้วยเพราะต้อง
ได้เลย เอาสั้นๆประโยคทองประโยคเดียว
รีบละล่ำละพูดนะ อันแรกนะครับก็อย่างถ้าเราไปซื้อหุ้นเมืองนอกเนี่ยระวังเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนไปด้วยครับอาจจะเจ๊งได้นะครับอย่าเพิ่งไปเชื่ออันที่สองเนี่ยครับก็คือเรื่อง
ครับ
Synthesized gold ที่ ว่ามาเนี่ยครับผมเขียนบทความไว้เนี่ยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะผลิตได้ประมาณ 0.001 วินาทีนั่นเองแล้วก็หายไปเนี่ยครับ
ครับ
ไม่เหมือนเพชรนะครับเพชรนี่สามารถทำได้นะผมประเมินราคาเพชรนะตีไปศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการประเมินราคาเพชรมันผลิตมาได้เลยอย่างนี้ได้แต่อันนี้เนี่ยมันยังห่างไกลอีกมากมายมหาศาลนะครับอันต่อมาเรื่องราคากับมูลค่าเราบอกว่ามันมีราคาแต่จริงๆเนี่ยบิตคอยน์มีราคานะครับแต่ไม่ได้มีมูลค่า
นี่ อืม
นะอย่างสมมติเราซื้อหุ้นเนี่ยหุ้นมันมีมูลค่านะเพราะว่ามันมี fundamental อยู่อันนี้ไม่มี fundamental อะไรเลยเนี่ยครับอันนี้ฝากไว้คิดนะครับ
นี่
บ้านเนี่ยบางทีอาจจะราคาตกก็มีจริงนะครับแต่พอมันหล่นมาเนี่ยเราเห็นช่องจังหวะเรารีบซื้อไว้นะเราก็ได้กำไรมหาศาลอันนี้เป็นการเก็งกำไรอย่างหนึ่งนะครับอย่าลืมนะเราลงทุนในเนี่ยนะครับคนที่ถือบิตคอยน์อยู่เนี่ยครับนะ 0.03% เนี่ยนะครับถืออยู่ถึง 60% อย่างนี้แล้วเราจะไปทำกำไรได้ไหมครับอย่างที่บอกเนี่ยกำไรจริงๆอยู่ 10% นะครับนะที่เสมอตัวมีอยู่20ที่เหลืออีก
อืม
70% ในที่นี้ที่เราอยู่กันเนี่ยครับมีสักกี่ท่านที่จะกำไรแม้แต่กูรูก็ตามนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยครับ
โลกกำลังจะสงบแล้วเชียวนะเหมือนจะเปิดวอต่อ
อีกนิดเดียวนะครับก็คือว่าอย่างขุดเหมืองบิตคอยน์เนี่ยสมัยก่อนเราขุดได้ในราคาถูกนะมีกูรูบางท่านเนี่ยครับบอกว่าใช้ไฟโซลาร์เซลล์บ้างอันนี้ของปลอมความจริงมันทำไม่ได้เลยนะเดี๋ยวนี้เนี่ยเราจึงต้องขโมยไฟมาขุดถ้าเราไม่ขโมยไฟขุดเนี่ยมันไม่พออยู่แล้วนะครับ
อืม
ดังนั้นอันนี้เป็นไปไม่ได้เรื่องอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเราเก็บไว้ตั้งนานเนี่ยนะเราสามารถที่จะเก็งกำไรได้นะครับนะแต่จะมีสักกี่คนที่เก็บไว้ได้นานขนาดนั้น
ขอบคุณมากๆฮะ ครับ
นะ
ท็อปเขาย้ายฝั่งแล้วนะฮะ
มันจะเก็บไว้ได้แน่
ด็อกเตอร์ได้ข่าวว่าต้องขึ้นเครื่องบินไปซาอุไม่กลัวตกเครื่องหน่อยเหรอฮะ
นะครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว นะถ้าเก็บไว้มีใครสักกี่คนที่เก็บไว้ใช่ไหมทุกคนไม่มีใครเก็บเลยนะครับนะแล้วก็ในที่นี้เนี่ยนะถ้าเราบอกว่าเลยเชื่อนายวอร์เรนบัฟเฟตเนี่ยครับจำได้ไหมวอร์เรนบัฟเฟตบอกว่าอย่าซื้อบิตคอยน์ นะเราต้องฟังด้วยนะครับอย่าไปฟังแต่เรื่องอื่นขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณดร.Sopon Pornchokchai